สวัสดีค่ะกันขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนางสาว Nareekan Gongram นะคะ วันนี้ก็จะมา แนะนำการทำงานในประเทศเดนมาร์กนะคะ การทำงานมีอะไรบ้างเนี่ยก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นการเก็บเครื่องของเรานะคะ เตรียมโรงรีดนมตอนเช้านะคะ เตรียมอุปกรณ์การรีดนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปล่อยวัวที่คอกฟางเป็นวัวเอ่อ bad milk bad leg นะคะสำหรับการรีดนมในตอนเช้าเป็นข้อแดงนะคะ ไปไปกันค่ะ อันนี้เราก็เอาวัวเข้าไปในคอกรีด เป็นวัว bad milk แล้วก็ bad leg วัวเกิดใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ไปครบหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นการไป ไถ ขี้จากซอง นอนของวัวจากฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะต้อนวัวจาก ซองนอนฝั่งทางนู้นนะคะ เข้ามาในซองนอนสองฝั่งนี้นะคะ เพื่อมาเตรียม รีดนมนะคะ ในโรง เตรียมรีดตรงนี้นะคะโอเคค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาไถขี้นะคะ จากซองนอนตรงนี้นะคะ ที่มีวัวอยู่เนี่ยแล้วก็จะต้อนวัวเข้าไปข้างในนั้นนะคะ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะตอนนี้เรารีดนมเสร็จแล้ว แล้วก็มาดูแลวัวน้อยข้างหลังนะคะ นี่เราก็จะมาล้างถาด เป็นถาดนมให้วัวกินค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานตีสี่นะคะ หลังจากที่เรารีดนมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องมา ให้นมวัวน้อยดูแลวัวน้อยกับลุงคาสันนะคะ ผู้จัดการฟาร์มของเรานะคะ เพราะว่าหลังจากทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราก็เลิกงานเสร็จงานได้เป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ เข้างานอีกทีคือตอนรีดนมตอนบ่ายค่ะ ค่ะต่อมาเป็นการให้ฟางวัวนะคะ เราก็ต้องให้ทุกคอกทุกล็อกเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อไปคือการ ให้น้ำวัวดื่มนะคะ กับถาดที่เราล้าง ตอนดื่มนมตอนแรกเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคอกเหมือนกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นกิจวัตรนะคะของการเข้างานตีสี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะที่เราจะเอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เราให้น้ำวัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือล้างอุปกรณ์ล้างถังล้าง ที่เราใส่นมนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทานข้าวได้เลยค่ะ
ค่ะก็นี่เป็นงานที่เราเอามาตัดต่อให้ดูเป็นคร่าวๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างในการทำงานที่สี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นงานที่ไม่ใช่ทั้งหมดในฟาร์มนะคะ เราเอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็ ฝากติดตาม ผลงานของเราผ่านคลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊กต่างๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ